หนหูช่วงนี้หนูไม่มีเรื่องดรมาม่าอะไรนะ,ะ,ระ,ะอยากมีบ้างะดี๋ยวพี่เอาออกให้ไม่อยากมีค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้แปลว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นน่าจะเป็นคนโดโกดรมาม่าแอบแจเจอเุ๊ดโนโกดราม่าเลยเช่นเดยเจอปุ๊บรู้เลยว่าดรมาดรมา่าเรื่องราม่าโอ้โหาม่าเรื่องดราม่าให้มันเป็นข่าวแหลอ่ะเราแอบพอดีวันโรกงงานของเราตัวใหญ่มาก ก็วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานกับ OPPO อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาอยู่ในครอบครัวของ OPPO เช่นกันนะคะเราก็ตื่นเต้นมากเลยสำับการน,นี้แอนจะได้ใช้ OPPO ไปถ่ายรูปสถานที่แต่ละที่ที่แอนได้ไปเดินทางนะคะเชียงใหม่คอนแกนกรุงเทพเหมือนกันแล้วก็มาแชร์ e x p e r ก e n c e กับทุกคนกับในเลนส์ของ OPPO Reno11 5G ค่ะเราเป็นคนชอบถ่ายรูป,ปแล้วเวลาจะไปไหนเราก็มีคอนเทนต์ตัวแม่คอนเนทนต์จะเป็นยังไงบ้างครับยกาศในการถ่ายรูปมันยักงได้ขนาด จริงๆสำหรับแอนนะคะแอนคิดว่าสำหรับแอนคนเดียวนะไม่ค่อยชอบถ่ายเพราะว่ามันต้องใช้กล้องมันต้องฟอร์เรดีมันต้องลงนี่นี่นี่แต่พอได้ใช้โอเปแล้วคือทุกอย่างมันง่ายขึ้นเลนส์ทุกอย่างมันอยู่ในมือหมดเลยเลยเราไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดเดยอะว่าโอเคต้องไปไปหยิบกล้องนู่นนี่คือทุกอย่างมันมันง่ายขึ้นเลยตอนได้ถ่ายเราก็ได้มามีประสบการณ์กับโอเปแล้วคือมันจะทําให การลงรูปมันสนุกมากขึ้นค่ะจริงๆแมีมุมสวยนะทุกมุมต้องสวยค่ะมุมไหนสอนหน่อยมุมไหนนะไม่เราเป็นนางงามทุกมุมต้องสวยจริงจริงมีกังวลมุมไหนไหมหรือว่ามุมนี้ฉันแบบมุมมีกังวลอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะไม่บอกค่ะพราะเราต้องมั่นใจถุกทุกมุมค่ะแล้วมุมไหนที่สุดว่ามุมเกิดของเรามุมแบบว่าเนียอยู่เลยปุ๊บถ่ายครอบได้เลย ก็ทุกครั้งที่หนูสัมภาษณ์หนูก็จะมองไปฝั่งนี้ตลอดใช่ไหมาทพอจะได้รอดถ้าแองดะไปเรียนภาพวีแกนรูปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาพถ่ายของเกี่ยวกับทหารที่ท่องเที่ยวต่างๆาวเป็นไงบ้างชอบมากค่ะเพราะว่าบางบางที่แองก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปไปเที่ยวแต่พอได้เห็นรูปคือมันดูน่าน่าเที่ยวแล้วก็อยากไปด้วยด้วยที่แบบอะไรอะบอกว่าหนูสวยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่คุณเล่นมากขึ้นก็ของแอ ก็ช <languages> <theology> <cover S 2> <เ>อบชอบรูปแต่ละที่ค่ะเพราะบางที่แอนก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปแต่ว่าพอได้เห็นรูปแล้วคือมันน่าไปน่าเที่ยวค่ะบาดีแอนก็ใช้ oppo ถ่ายเป็นแบบภาพชุดไทยของหนเซนนั่นไองบ้าเป็นคอนเทนต์เนาะว่สวยๆมากโดยที่แบบว่าเขาเรียกว่าแบบว่าไม่ต้องผ่านการไม่ต้องผ่านแอปใช่จริงๆตอนที่แอนไปถ่ายแบบให้ oppo คือแอนรู้ว่าเขาจะถ่ายกับกล้องแต่พอเข้าไปในเซตแล้วคือมีแค่มือถือ oppo กับ t r i พอดแอนก็แค่นี้เหรอคะ ใช่ค่ะเราก็รูปมันออกมาสวยมากคือว่าทีมพนฐานเราสวยอยู่แล้วอะไรนะคะแอคเดียภาพไม่ใช่ตัดตัวตัดตัวบางครั้งช่างภาพกับกับเครื่องก็ช่วยช่วยเสริมความสวยกับความมั่นใจด้วยค่ะบางวันเนี้ยเพราะว่าแบบแกลลี่นีตั้งคือวันไหนอะไรเนี้ยอันเนี้ยรู้ไหม ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนส่งการนี้นะคะมาดูแกลเลอรี่ของ oppo นะคะ portrait Gallery ของแต่ละที่แต่ละจังหวัดนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่ได้สไปซื้อ oppo นะคะรีบไปซื้อเลยค่ะเพราะว่าส่งการนี้รู้เลยว่าทุกคนต้องถ่ายรูปต้อง capture moment แล้วก็ถ้าไม่ capture moment กับ oppo ไม่รู้ว่าจะ capture ยังไงล่ะค่ะ แต่ปีนี้เราก็ไม่ได้พักเลยเป็นนางสงการใช่ค่ะแอนไม่ได้พักจะได้ทุกคนพักไม่เป็นไงบ้ราะข่าคกับเทศการณ์สงการเหตวการณ์ตอีที่กรุงเทพด้วยขอนแก่นด้วยชใ่ใช่ตื่นเต้นมากค่ะแอนไม่แอนเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาเป็นนางสงการประจําปีของปีนีนะคะแล้วก็จะทาหน้าที่แบบเต็มที่มากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากได้ไป ไปแห่ไปเล่นน้ำอ่ะไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำหรือเปล่าแต่ถ้าที่สนามหลวงใช่ใช่วันที่13ที่สนามหลวงแล้วก็12ที่สนามหลวงเล้วเอ็ดไปพิพิธการวันไหนก็ได้สักวันหนึ่งค่ะก็เจอกันนะคะกรุงเทพแล้วก็วันที่14ไปเชียงใหม่แล้วก็วันที่15ไปขอนแก่นค่ะไทแลนดก็เป็นยังไงบ้างครับได้าใได้มาถามเรื่องที่มันไม่มีข่าวข่าวเล่นเเรื่องลิขสิทธิ์เอ็มบูดีไทยก เรแต่ทบเรื่องนี้มก่อนเรื่องนี้อันอันไม่ไม่ทราบค่ะอันไม่ไม่รู้รายละเอียดเพราะวช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ได้เช็คอะไรที่ที่อยู่บนโซเชียลแล้วก็บางอย่างคือถ้าเราไม่รู้ดีเทลจริงๆอ่ะไม่อยากไปพูดตอบวพราะเราไม่รู้ว่าท้มันจริงหรือเฟกเฟกนิวใช่ค่ะก็เรื่องนี้ไม่มีไม่มีข่าวในบ้านนะแล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันจะไม่มีดราม่าได้จะเจอแม่ปุ้ยใช่ไหมคะใช่ค่ะเจอแม่ปุ้ยแบบ ช่วงนี้ไม่ค่ะแม่แม่แมยุ่งอยู่แม่มีเวทีหลายหลายเวทีแล้วก็แอนก็ทำหน้าที่เป็น Miss Universe Thailand ไปก่อนค่ะถ้าเรากลัวแอนถ้าแบบคิดยังไงเราขเขับไปเลยนะครับตัวแอนเองว่าถ้าถึง้าดูไปเขาบอกว่าแอนจะเป็นคนส่งท้ายสาหร,รับทีมทีสิบเอ็มเวทีไทยแอนเชื่อว่ามันไม่ได้มีการส่งท้ายหรือว่าการเปรียบเทียบอะไรเพราะว่าในสุดท้ายมันก็คือเวทีของ Miss Universe Thailand แล้วเราก็จะหาคนที่เหมาะสมกับ หน้าที่นี้เราก็องค์กรที่กําลังหาหนางงานที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็แม้จะเป็นทีเพนหรือว่าจะเป็นบริษัทอื่นคือแอนรู้ว่าทุกคนจะร่วมมือมาเป็นตัวอย่างแล้วก็อินสปิเรชันให้คนรอบข้างอีกเสมอถนาจว่าใครพร้อมที่จะร่วมมือถ้ามันต้องเปลี่ยนท้าลิขสิทธิ์หมายถึงว่ามันก็ต้องเปลี่ยนไปแถ้าแต่คนเราพร้อมที่ร่วมมือถ้ามีคนเข้ามาใหม่อะ่ถ้าถ้าถ้ามันต้องเป็นแบบนั้นก็ ยินดีค่ะเพราะว่าในที่สุดเราก็มาด้วยความฝันที่เหมือนกันเราก็อยากทําให้เต็มที่ด้วยกันในมุมมองของเราที่เป็นเราเรารู้สึกอยากอยากให้ตัวเองโตไปในทางเชื่อให้โตไปหน้าสวยยิ่งขึ้นแอนเชื่อว่าวงการของนางงามยังยังมีอีกหลายปีถ้าเราใช้มันเหมาะสมเพราะว่าการที่เราเป็นนางงามเราคือเรามีแพลตฟอร์มที่สร้างอินสปิเรชันเราก็แรงบันดาลใจให้มากกว่าแค่ผู้หญิงตอนนี้คือหลายคนมากๆเลยที่เห็นนางงามเป็น เป็นอินสปิเรชันให้เขาแล้วถ้าเราใช้ผลตฟความเป็นอะไรที่ส่งพลังบวกมันก็จะไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราใช้พลตฟอร์มด้วยที่ส่งแค่พลังลบแล้วก็เนกาทิพิตี้มันก็จะไม่ได้ไปไกลเท่าที่เราอยากให้มัน,น,นไปนางงามคจำ,ำกัดความของเรานิยามของเรามันคืออะไรนางงามสำหรับแอนคือมนุษย์ทั่วไปค่ะมนุษย์ทั่วไปที่มีความฝานันแล้วก็ที่กล้าที่จะไปถึงความฝันของเราด้วยที่ เราที่เรากล้าที่จะออกนอกกรอบของตัวเองเก็ไม่ไปนสนใจว่าใครจะพูดอะไรหรือว่าใครจะบอกว่าเราทําไม่ได้เพราะในที่สุดคนที่จํากัดเรามากที่สุดคือตัวเองแปลว่าแอนดีใจเลยคนทีเอาเราไปนอที่สุดว่าเราสู้จนมีวันนี้ใช่ค่ะแอนแฮปปี้มากค่ะแล้วก็แอนทำเต็มที่ที่จะให้ทุกคนภูมิใจในตัวแอนแล้วก็เห็นแอนเป็นตัวอย่างคือว่าจริงจริงนางงามก็เป็นมนุษย์ทั่วไปเราแค่แฟนเทสไซส์ว่าเขาคือแบบนี้แบบนู้แบบนแแต่ว่าจริงๆเราเหมือนทุกคนค่ะดูแอนแอนก็ บพา่าบ,าบ,า,บ,า,บาบ้างบางครั้งแอนนแนะนําเ้าว่าเออ้าเขอแล้วเ้าวางความฝันไว้แล้วไม่ทําอแอนไม่คือวางความฝันับใกัจแนะนําแอนไม่ได้อยากบอกว่าแอนแอนไม่เคยวางความฝันไว้เพราะว่าแอนเชื่อว่าทุกทุกอย่างในชีวิตเรามันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลมันอาจจะไม่ใช่เวลาของเราก็ได้แต่ว่าถ้าเรากล้าที่จะพัฒนาสกิลของเรา,ากล้าที่จะเป็นคนดีกว่าเมื่อวาน เราก็จะเห็นพชชั่นของเราจะไปในทางที่เราที่เหมาะสมกับเราแล้วอาจจะไม่ได้เป็นในนาเวลานี้ที่มันเหมาะสมกับเราก็ได้แต่มันไม่ไม,ไม่ไม่เป็นไรเราก็ไปหาอะไรทําที่จะช่วยเสริมความสามารถของเราแล้วก็ถ้าเรากับย้อนกลับมาเราก็เห็นว่าเนี่ยเรายังมีพชชัช่นในด้านนี้ก็หยิบมันขึ้นมาเราก็ไปในทางนั้นเลยเพราะว่าในที่สุดคือชีวิตเรามันสั้นมากเวลาเราเราเรา,เราหน้อยมากถ้าเราไปย้อนกลับไปคิดว่า what if ตลอดเวลาเราก็เสียเวลาเยอะมาก หรอคะขอบคุณครับเพราะได้เจอพี่ๆทุกวันค่ะ <laughs> ไม่เบื่อนรอไม่เบื่อพี่แล้วใชแ่ต่ว่าทุกที่ก็ลืคืนเลยสำหรับเนี่ยมีการเปิดตัวรถทูบบ้างไหวเป็นไบา้างใช่ค่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นอยากให้ทุกคนเปิดตัวเร็วๆ <c oughs> นี้นะคะเพราะว่าอยากรู้ว่าใครมาประกวดปีนี้อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะถ้าใครกลัวว่าไม่อยากลงหรือว่าเห็นคู่แข่งแล้วไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าปีที่แล้วคือสิกซ์สสุด ใช่แต่ว่ากลัวมาเกิดมาแล้วใช่แต่ว่าแอนหวกว่าปีนี้จะยิ่งกว่าปีที่แล้วแต่เขากลัวเพราะว่าโอ้เสือกับาปีนี้เราจะแบบต้องเป็นแบบว่าต้องมาตรฐานอะรอ่ยงเงี้ยเป็นพอแอนทำมาตรฐานไปดีมากสำหรับปีที่แล้วอะไรเงี้ยแอนชื่อว่าแอนคือโอเคมาตรฐานในมุมมองของบางคนแต่ว่าเหมือนที่แอนได้พูดกับรุ่นน้องหลายๆคนคือองค์กรไม่ได้อยากจะหาผู้หญิงที่เหมือนแอนหรือว่าผู้หญิงที่เหมือนแอนนาหรือแอนชลีหรือว่าพิียมันดา คือทุกคนสร้างความคิดไปเองเลยมันสร้างความกลัวให้เขาแต่ว่าองค์กรเขากำลังหาคนที่เหมาะสมกับแมสเซจที่เขากํากำลังเดลิเวอร์ให้ทุกคนอยู่แล้วถ้าเรามากับ mindset ว่าเราต้องเหมือนพี่แอนแอนไหนก็ได้เราก็จำกมันก็จะจำกัดเราอยู่ดีก็มาในตัวของตัวเองเราก็มาให้เวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราเราก็ทำเต็มที่แค่นั้นค่ะเขาจว่าแอนไม่จำเป็นต้องเหมือนแอนก็ได้ใช่ค่ะเราไม่อยากไปได้คนที่เหมือนแอนที่เหมือน คือมันซับซ้อนกันมากคือเพราะว่ามันมีแอดแอดแล้วคือเราไม่อยากได้คนที่เหมือนคนที่เรามีแล้วถ้าอยากได้แบบนั้นเราก็เอาคนเดิมเก็บไว้นานๆก็ได้ใช่ไหมคะถ้าอยากได้คนใหม่ๆที่มีความคิดเห็นใหม่ๆที่มีายด์เซตที่แตกต่างการที่กล้าที่จะถามว่าทําไมต้องทําแบบนี้หรือว่าทําไมเราต้องทําแบบนั้กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆที่คนอื่นยังไม่ได้ทำอย่างในปีนี้เรามีส่วนร่วมอะไรนอกจากเราเป็นมุ่งที่แล้วเราจะเข้าไปนั่งตัดสินในห้องดำวมหรือว่าในห้อง อ,อันนี้ยังไม่รู้ค่ะแต่ว่าแอนจะพยายามเข้าไปในห้องดำให้ได้เพราะอะไรเพราะอะไรมันท้าทายยังไงกับเราเพราะว่า <laughs> เหมือนแบบในห้องดำตอนที่แอนไปประปวันันแอนเข้าใจความรู้สึกแล้วมีม,มีบางคำถามท,าที่แอนอยากถามรุ่นน้องด้วยที่แบบอยากรู้ว่าทำไมเขามาจริงๆเขาว่าเขาไม่เขาแซวกันว่า,ายูอาย่อยเหมือนเธอได้ปลดปล่อยในการเต้น,ก,นการดมิโชว์ มันที่เขาบอกว่าฟิวฟิวจอยจอยมันอะไรขนาดนั้นาตาลิกกระเทยมาเลยแอนไม่เพราะว่ามันเป็นนางอะไรนะเวทีกระเทยเลยต้อง่ไมจต้องสู้พี่เขาอ่ะถ้าไปแบบเล็กๆน้อยๆหนูก็จะโดนด่าว่าทำไมไม่ใส่เอเนอร์จีมากเหมือนกันเราไม่ดรอปค่ะเขาเต้นเก่งเหมือนกันเนาะจริงเหรอคะแล้วเป็นอย่างไรบ้างมันเหมือนได้ปลดปล่อยไหมสำหรับมันคาโจนะเจอองศาแอนมารวมตัวลงมพลังสนุกมากเลยสนุกมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับแอนกับแอน อยากอยากมีงานแบบนั้นอีกก็ต้องขอแบบพูดแล้วแหละได้ครับแอบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ